เต่าทะเลเต่าเต่าเลี้ยงเต่าเน้นเต่าอะฮะ เขาก็เอาน้ำออกล้างเต่าล้าง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ที่เกาะลอยศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดใหญ่ งาน VIJITR ห้า ภาค at ชลบุรี เกาะใต้น้ำมหัศจรรย์ The Magic of Underwater World งานมหกรรมแสงสีเสียง และสื่อประสมที่ทันสมัย ภายใต้แนวคิดการสร้างสีสันบรรยากาศยามค่ำคืน ให้กับเกาะลอยศรีราชา พร้อมเสิร์ฟความอร่อยกับร้านอาหารภายในชุมชน ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยมี ดร.เพ็ญพิสุทธิ์ จินตโสภณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดงาน พร้อมกล่าวว่า รัฐบาลมีนโยบายที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกมิติ เพื่อให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเติบโต และสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างยั่งยืน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดย ททท จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงนอกฤดูกาล หรือ Low Season ผ่านการจัดกิจกรรม Festival และ Sports Tourism ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ และเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ผลักดันประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็น Tourism Hub ให้เที่ยวได้ทั้งปี เที่ยวได้ทุกซีซั่น ทั้งในพื้นที่เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวทั่วประเทศ รวมถึงงาน VIJITR ห้า ภาค at ชลบุรี เกาะใต้น้ำมหัศจรรย์ The Magic of Underwater World นี้ด้วย โดยมีนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายนพรัตน์ ศรีพรหม นายอำเภอศรีราชา และนายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เข้าร่วมในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ภายในงานได้จัดให้มีการแสดงอย่างตื่นตาตื่นใจ กับเทศกาลแสงไฟดิจิทัลอาร์ต สุดตระการตา ที่ถ่ายทอดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ผ่านการจำลองบรรยากาศของผืนน้ำ สัตว์ทะเลน้อยใหญ่ และปะการังอันเปรียบเสมือนอัญมณีใต้ท้องทะเล เมื่อได้เดินเข้าไปในงานแล้วก็จะให้ความรู้สึกเสมือนดำน้ำอยู่ในเกาะใต้น้ำ มหัศจรรย์เหนือจินตนาการ ด้วยเทคนิคการแสดงแสงสีเสียง ผสมผสานกับ Projection Mapping การประดับตกแต่งไฟ และการแสดง Lighting ที่สุดยอดสวยงาม ตระการตา นอกจากนี้ ททท.ยังได้เชิญศิลปินชั้นนำ ได้แก่ Tilly Birds Slap Kiss Serious Bacon มาร่วมมอบเสียงเพลง เพิ่มดีกรีความสนุกภายในงาน และก็ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้า ร้านอาหาร จากผู้ประกอบการร้านค้าภายในชุมชน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่ต่างเดินทางเข้าชมงานหลายหมื่นคน จนแน่นขนัด ซึ่งงานจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่เกาะลอยศรีราชา Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.